สวัสดีครับ วันนี้ก็สิมาอัปเดตสวนฝรั่งนะครับมักซิดา พันธุ์สาลี่ทอง ออกดอกครับออกดอกดก ดอกดกครับ กำลังติดลูก ฝรั่งสาลี่ทองรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นแรก นะครับที่กำลังออก หมาก หน่อยออกลูกหน่อย ครับ กำลังออกดกครับแต่ว่าสิติดลูก ให้หรือบ่ เพราะว่ากระทั่งบ่ทันเคยมีประสบการณ์ ในการปลูกฝรั่งมาก่อนครับก็เป็นครั้งแรกที่ปลูกฝรั่ง ครับตัวนี้รุ่นแรกครับ ที่มัน ติดไปแล้วแต่ว่ามัน โตหรือบ่นะครับเนาะ ก็คอยเบิ่งกันไปเรื่อยๆครับแต่ว่าออกลูกดกออกดอกดก ดกแห้ง ว่า หลังจากนี้ดอกสิหลวงหรือบ่จะคอยมาเบิ่งกันอีกเทื่อหนึ่ง เพราะว่าการดูแลก็ ดูแลตาม ที่เพิ่นแนะนำมา ครับมีใส่ปุ๋ย รดน้ำด้วยสายน้ำหยด แต่จะเป็นน้ำบาดาลรด เป็นน้ำบาดาลโดยตรงครับบ่แม่นน้ำบ่อ สิบ่ได้พักเอามาลดไว้เลยลดเลย ปั๊มขึ้นมาก็ลดเลย ก็สิประมาณนี้ครับฝรั่ง บางต้นก็สิบ่ทันออกดอก อย่างต้นนี้นี่ก็ออก บ่ทันออกดอก ต้นนี้ก็ออกครับออกดก ลูกดก ฝรั่งพันธ์สาลี่ทอง นี่เป็นรุ่นแรกครับที่ เริ่มออกดอกในปีนี้ ต้นนี้ก็โต แล้วก็สิพอห่อแล้ว ครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ก็มีกับ ดกคือกัน กำลังออก ว่าสังเกตเบิ่งดอกเพิ่นดอกเพิ่นสิบ่ค่อยสมบูรณ์ บานแค่นี้ครับบานแค่นี้ ดอกบ่ใหญ่ ดอก บานเต็มที่ได้เท่านี้แหละครับดอกฝรั่งพันธ์สาลี่ทอง ตามที่สังเกตเบิ่งบ่คือ กิมจูถ้ากิมจูนี่ดอกสีงามบานสะพรั่งสีขาวนวลเลยครับ แต่ฝรั่งสาลีทองดอกบานเต็มที่สิได้ประมาณนี้ หรืออีกเป็นสาเหตุหนึ่งที่ติดลูกยาก เพราะว่าดอกบานบ่เต็มที่ก็ร่วง อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ให้ฝรั่งสาลีทองติดลูกยาก คือติดออกมาแล้วก็หล่น ติดลูกออกมาแล้วซ้ำก็หล่น ออก กำลังเริ่มดอกเริ่มออกหลาย ดกครับออกดก ส่วนมากออกจะเป็น ออก 3-4 ผล 3-4 หน่วยส่วนมากสิประมาณนี้ดอกลักษณะดอกสิเป็นจังซี่ครับ ดอกสิออก ใกล้ๆกัน ปลูกได้ประมาณ10 เดือนฝรั่งปลูกได้ประมาณ10 เดือน 10 เดือน มีออกแหน่ป้าปลายแหลกๆครับแต่ว่ารุ่นนี้ดกครับ ดกออกดกดอกหลาย ว่าติดผลให้หรือบ่ ถ้าเบิ่งกันอีกครับถ้าเบิ่งกันต่อไปครับ ฝรั่ง พันธ์สาลี่ทอง ออกดอกติด ผลหน่อยขึ้นมาแล้วครับเริ่มติดผลหน่อย สำหรับคลิปนี้ก็สิจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเนาะ มีคลิปหน้ามีหยังใหม่ๆก็สิมา อัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ไปเรื่อยๆครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สิจบไปเพียงแค่นี้ มักก็กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่ง แจ้งเตือนนะครับเผื่อมีคลิปใหม่ๆ ทางช่อง เฮาก็สิได้นำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันไปเรื่อยๆครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ